ความเชื่อเรื่องดวงประจำตัวแต่ละคนที่เกิดมาแตกต่างกัน ไปดูว่าคุณคือดวงแบบไหน ในห้วงเวลาอันเป็นมงคลนี้ กระผม อาจารย์ประสิทธิ์พร แห่งช่องคำชะโนด Real Channel จะมาเปิดเผยความลับแห่งดวงบุญ บุพเพสันนิวาสที่บันดาลให้บางชีวิตผูกพันกับความเจริญรุ่งเรือง ดั่งลำธารที่หล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ให้งดงาม สมบูรณ์พูนสุขตลอดเวลา ท่านผู้มีดวงบุญนี้มักได้รับการเกื้อกูลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้หลักผู้ใหญ่ ชีวิตเปรียบเสมือนเรือสำเภาที่แล่นผ่านคลื่นลมอย่างมั่นคง มีแต่ความสำเร็จเข้ามาในชีวิต จะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มีตำแหน่งใหญ่โต มียศ มีศักดิ์ เป็นที่เคารพของคนรอบข้าง สำหรับดวงชะตาท่านที่เกิดมาพร้อมดวงบุญ วาสนาสูง มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของการดำเนินชีวิต ขอให้ท่านตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมความดี ดั่งต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึกในผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ ทุกย่างก้าวจะเต็มไปด้วยโอกาสที่งดงาม การงานที่ท่านตั้งใจจะประสบผลสำเร็จเกินความคาดหมาย ขอให้ท่านใช้สติปัญญาและความสามารถที่มีอย่างเต็มที่ หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเสริมส่งให้บุญบารมีที่ท่านมีอยู่แล้วนั้น เจิดจรัสยิ่งขึ้นไปอีก เสมือนแสงธรรมที่ส่องนำทางให้ชีวิตรุ่งโรจน์ ไม่ว่าจะเผชิญกับอุปสรรคใด ๆ ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอให้ท่านเชื่อมั่นในพลังแห่งบุญที่ท่านได้สั่งสมมา และจงตั้งใจใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น พลังบุญนี้จะห่อหุ้มคุ้มครองท่าน ให้พบแต่ความสุข ความเจริญตลอดไปไม่สิ้นสุด ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านมีความสุข ความเจริญ ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญ